สี 2 in 1 เหมือนกันทุกยี่ห้อ จริงไหม สี 2 in 1 คือสีที่รวมสีทับหน้าและสีรองพื้นไว้ในถังเดียว สี 2 in 1 ในท้องตลาดตอนนี้แห้งเร็วใกล้เคียงกัน ประหยัดเวลาใกล้เคียงกัน แล้วความเรียบเนียนล่ะ จะเหมือนกันไหม เรามาดูกัน เคล็ดลับให้สีติดทนสวยงาม อย่าลืมขั้นตอนการทำความสะอาดพื้นผิว
หากมีสนิมขัดสนิมออกก่อน เช็ดคราบน้ำมันและสิ่งสกปรกออกให้หมดก่อนนะครับ
เริ่มจากการทาโดยใช้ลูกกลิ้ง ขอแนะนำให้ใช้ลูกกลิ้งขนสั้น เพื่อให้สีเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น เอาล่ะ เรามาดูกัน ใช้ลูกกลิ้งเหมือนกัน ผสมเท่ากัน ฟิล์มสีจะออกมาเรียบเนียนเหมือนกันไหม TOA Glipton 2 in 1 กลบมิดได้ดีตั้งแต่เที่ยวแรก ฟิล์มสีเรียบ เนียน สวยงาม ส่วนสี 2 in 1 ทั่วไปจะกลบไม่ค่อยมิด ฟิล์มสีไม่ค่อยเรียบเนียนเสมอกัน ต่อมาเราจะทาโดยใช้แปรง ซึ่งช่างและเจ้าของบ้านส่วนใหญ่เลือกใช้ และเป็นวิธีที่มีโอกาสทำให้สีไม่เรียบเนียนมากที่สุด เรามาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง เมื่อทาไปแล้ว TOA Glipton 2 in 1 กลบมิดดี ฟิล์มสีเรียบเนียนสวยงาม ไม่มีรอยแปรง สี 2 in 1 ทั่วไปจะเป็นรอยแปรง และกลบไม่ค่อยมิด ฟิล์มสีไม่ค่อยเรียบเนียนเสมอกัน ต่อมาการพ่นเป็นวิธีที่ทำให้สีเรียบเนียนที่สุด ทุกยี่ห้อเรียบเนียนสวยงามไม่มีปัญหา เห็นไหมว่านอกจากความสะดวกแล้วต้องดูในส่วนของความเรียบเนียนสวยงาม ประหยัดเวลา แถมไม่ต้องตามแก้งานด้วยครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับสีงานเหล็กจาก TOAMetalExpert แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ
จาก TOAMetalExpert.